สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกับครูติ๊กกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้ครูติ๊กก็จะมาสอนนักเรียนกันต่อ ในเรื่องของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ ซึ่งนักเรียนก็ทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังหมายถึงอะไร ก็หมายถึงสัตว์ที่ไม่มีกระดูกเป็นโครงสร้างของร่างกายลำตัวจะอ่อนนิ่มนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาต่อกันในประเภทที่ 4 5 6 และ 7 นะคะ ประเภทที่ 4 ก็คือสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้อง ประเภทที่ 5 สัตว์ทะเลผิวขรุขระ ประเภทที่ 6 หอยและหมึกทะเล ประเภทที่ 7 สัตว์ที่มีขาเป็นข้อนะคะ ค่ะ สัตว์ประเภทที่ 4 ก็คือสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้อง ลักษณะลำตัวจะกลมยาว เป็นปล้องคล้ายวงแหวนต่อกัน ผิวหนังจะเปียกชื้นนะคะ อย่างเช่นปลิง ไส้เดือนนะคะ สัตว์กลุ่มนี้ จะมีสองเพศในตัวเดียวกันนะคะ ประเภทที่ 5 สัตว์ทะเลผิวขรุขระ ลักษณะตามผิวลำตัวหยาบ ขรุขระมีสารหินปูนเป็นองค์ประกอบ ไม่มีส่วนหัว ลำตัวจะแยกเป็นแฉกนะคะ เช่น ปลาดาว เม่นทะเล อีแปะทะเล หรือเหรียญทะเลนะคะ และก็ปลิงทะเลค่ะ สัตว์ในกลุ่มนี้จะสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศนะคะ ประเภทที่ 6 หอยและหมึกทะเล ลักษณะจะมีโครงแข็งอยู่ในลำตัว เคลื่อนที่โดยใช้หนวด ถ้าเป็นปลาหมึกนะคะ แต่ถ้าเป็นหอยจะเคลื่อนที่โดยใช้กล้ามเนื้อที่ยื่นออกมาจากเปลือกนะคะ และประเภทสุดท้าย สัตว์ที่มีขาเป็นข้อ ลักษณะมีขาต่อกันเป็นข้อๆ มีเปลือกแข็งหุ้มลำตัว แล้วก็สัตว์จำพวกนี้นะคะ จะแบ่งลำตัวเป็น3ลักษณะ หรือว่า3ส่วนนะคะ โดยเฉพาะแมลง ก็จะมีส่วนหัว ส่วนอก แล้วก็ส่วนท้องนะคะ อย่างเช่น กิ้งกือ ตะขาบ แมงป่อง ผีเสื้อ กุ้ง ปู และมดนะคะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง หลังจากนี้ก็ให้นักเรียนกลับไปทบทวนในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ หน้าที่ 27 ถึง 29 นะคะ และให้นักเรียนทำกิจกรรมหนูตอบได้หน้าที่ 19 และหน้าที่ 23 ข้อที่ 4 ใหญ่นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ